สวัสดีครับพบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้าน นะครับ วันนี้ช่างอ๋อก็ไม่ได้มาสอนเพื่อนๆทำอะไรนะครับ เนื่องจากวันนี้มันเป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์นะครับ ช่างอ๋อก็เลยไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็มาเที่ยวใกล้ๆบ้านช่างอ๋อนี่แหละ ก็คือจะเป็นสถานตากอากาศบางปูนะครับ ก็มาดูนกนางนวลนะครับ เห็นว่ามันน่าจะสนุกดีก็เลยเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆอยู่ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมาที่นี่ก็ลองมาเที่ยวดูสนุกดีนะครับ เพลินดีมาให้อาหารนกกันนะครับ ที่นี่ก็จะมีกากไก่นะครับ กากไก่เอาไว้บริการนักท่องเที่ยว ก็มาซื้อกากไก่แล้วก็โยนให้นกมันกินได้ นกที่นี่ก็หลายๆตัวก็เชื่องนะครับ คุ้นกับคนนะ บางครั้งเนี่ยเขาก็มากินมาจิกกินกับที่มือเราที่เราถือไว้ให้เขาเนี่ย นกนางนวลที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น นกนางนวลธรรมดา ซึ่งเป็นนกที่อพยพมาจาก ทวีปเอเชียตอนกลางนะครับ เช่น แถวจีนทิเบตมองโกเลียอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะอพยพเข้ามาในประเทศไทยช่วงฤดูหนาวประมาณช่วงเดือนตุลาถึงพฤษภาคมเลยนะครับ มันจะมาอยู่ยาวเลย ตั้งแต่ตุลาไปจนถึงพฤษภาเลย นี่ช่างอ๋ออ่านข้อมูลมาจากป้ายสื่อความรู้นะครับ เขาก็ติดไว้เราก็อ่าน การอพยพย้ายถิ่นฐานของนกพวกนี้คือมันจะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ทุกปีทุกปีนะครับ เนื่องจากแหล่งที่อยู่เดิมซึ่งเป็นที่ผสมพันธุ์แล้วก็เป็นที่สร้างรังวางไข่ของมันนะ พอช่วงเข้าฤดูหนาวเนี่ย อากาศก็จะหนาวมาก ก็คือหนาวจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ พวก พืชแล้วก็อาหารการกินต่างๆเนี่ย มันก็ลดน้อยลงนะครับ พวกพืชพวกอะไรมันก็จะหยุดการเจริญเติบโตไปด้วย นะครับ นก นางนวลพวกนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องอพยพนะครับ ย้ายลงมาทางซีกโลกใต้นะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็ไม่ได้หนาวเย็นมากนะครับ แถมยังมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นกพวกนี้ก็เลย อาศัยอยู่ที่นี่ไปตลอดจนช่วงฤดูหนาวเลยเนี่ย ซึ่งตอนนี้ที่ช่างออกมาเนี่ยคือเดือนเมษายนนะ จริงๆของเราอะหน้าร้อนละ หลังจากอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ย นกนางนวลพวกนี้ครับก็จะอพยพกลับไปที่บ้านเกิดนะครับ แล้วก็ไปผสมพันธุ์แล้วก็สร้างรังวางไข่เลี้ยงดูลูกจนเติบโตแข็งแรงแล้วเนี่ย แล้วก็พาลูกพาครอบครัวนะครับอพยพ กลับมาที่สถานตากอากาศบางปูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปีถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเงี้ยทุกๆปี สถานตากอากาศบางปูนี่เป็นพื้นที่การดูแลของกองทัพบกนะครับ จะเป็นของกรมพลาธิการทหารบก จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2480 นะครับ โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือสร้างเป็นสถานที่พักผ่อนของประชาชนทั่วๆไป เนื่องจากว่ามันติดทะเลเนาะ แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ที่นี่ก็จะทำการสร้างสะพานนะครับ ยื่นออกไปในทะเล แล้วก็ตั้งชื่อสะพานนี้ว่าสะพานสุขตา เมื่อก่อนที่นี่เป็นสถานที่พักฟื้น แล้วก็พักผ่อนของทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จากการสู้รบด้วยนะครับ แต่ทีนี้ต่อมา เมื่อสถานการณ์คลี่คลายไม่ได้มีการรบอะไรแล้วเนี่ย ได้ยุบสถานพักฟื้นนะครับ ก็ให้เป็นแต่ที่พักผ่อนท่องเที่ยวอย่างเดียว ในอาคารก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็ลานลีลาศไว้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้องการจะค้างพักแรมที่นี่นะครับ ก็จะมี บ้านพักไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีพวกเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ระบบนิเวศของป่าชายเลนด้วยนะครับ จริงๆช่างอ๋อก็มาที่นี่บ่อยนะครับ แต่ว่า รู้สึกปีนี้นกจะเยอะมากเลย ช่างอ๋อคิดว่าในส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการเพิ่มจำนวนนะครับ เพราะว่าเขาไปกลับไปถิ่นบ้านเดิมของเขาเสร็จเนี่ยเขาก็ ผสมพันธุ์มาแล้วก็เลี้ยงลูกแล้วเขาก็พาลูกมาด้วย มันก็จำนวนมันก็เลยมากขึ้นมากขึ้นทุกปี สนุกดีครับเนี่ยโยนกากไก่ให้นกมัน นะครับ มันก็จะโฉบกิน แต่ก่อนนั้นมันไม่เชื่องขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มันเชื่องมากเลย เราสามารถเอากากไก่นะครับ หยิบแล้วก็ ชูขึ้นให้มันมาจิกกินที่มือได้เลย สำหรับเพื่อนๆที่จะมานะครับ ก็มาสักช่วงเย็นๆหน่อยก็ดีนะครับ จะได้มาดูพระอาทิตย์ตกดินถ่ายรูปถ่ายวิวนะครับ สวยๆสำหรับเส้นทางที่จะมานี่ก็ วิ่งเส้นสุขุมวิทสายเก่าทางที่เราจะไปชลบุรีนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ๋อก็เห็นว่ามันน่าจะสนุกดีก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆครับได้ดูเผื่อว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาบ้างนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่างอ๋อฝากกดติดตามให้ช่างอ๋อด้วยเผื่อว่าช่างอ๋อมีสาระความรู้เกี่ยวกับการทำงานทำบ้าน มีเรื่องราวดีๆนะครับช่างอ๋อก็จะเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ